สวัสดีครับ วันนี้มีงานนอกนะครับ เดินทางทีไรฝนตกทุกที โอ้ยเปียกไปหมดแล้วเนี่ย ของ ของก็พลุงพลัง ลมก็แม่มา ครับ นี่ครับชีวิตในเกาหลีทำงาน ต้องอึดต้องถึกต้องทน เกิดเป็นคนจนทำยังไงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันนะครับ ด้วยความเก่งภาษาของเรานะครับ เราต้อง ซื้อตู้จาก
Please select your destination.
ซื้อตั๋วจากตู้สาธารณะเท่านั้นนะครับ นะครับล้อเล่นที่นี่ต้องซื้อจากตู้อัตโนมัติ อย่างเดียวนะครับ
Please select your destination.
เป็นไรหรอ
Please select your departure time. Please select your seat. Please insert the I C card all the way into the slot. Please remove your card.
นี่ครับเดี๋ยวตั๋วมันก็ไหลมาตรงนี้นะครับ
Your ticket is being printed. Thank you.
ตั๋วก็ไหลมาเรียบร้อยนะครับ ที่นี่ต้องซื้อจากตู้อัตโนมัติอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าใครซื้อไม่เป็นก็ก็จะมีเจ้าหน้าที่ ยืนอยู่นะครับ หรือถ้าไม่เจอเจ้าหน้าที่ ก็ต้องใช้ความสามารถให้คนเกาหลีซื้อให้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปรอขึ้นรถนะครับ อันนี้เราได้ตั๋วมาแล้วนะครับ วิธีดูตั๋วง่ายๆก็คือ อันนี้นะครับ ที่นั่งหมายเลขหก เวลาแปดโมงห้าสิบห้า นะครับ อันนี้ก็คือวันที่ที่เราจะไปนะครับ อันนี้ยี่สิบหกก็คือ ประตู ประตูที่เราต้องไปนั่งรอรถนะครับ นี่ ประตูที่ยี่สิบหกนะครับ ประตูที่ยี่สิบหก แปดโมงห้าสิบห้านะครับ เราก็มานั่งรอที่ประตูยี่สิบหกนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ พอถึงเวลา พอถึงเวลาเราก็ไปขึ้นรถได้ครับ รถก็จะมาจอดอยู่ข้างหน้า หน้าประตูที่ยี่สิบหก เราก็ เตรียมตัวขึ้นรถได้ ไม่มีอะไรยากนะครับ ขอให้กล้าเป็นใช้ได้ อยู่ไหนก็รอดครับ แต่ ไม่รู้วันนี้ผมจะรอดหรือเปล่า ฝนตก ฝนตกแรงมาก ลืมเอาร่มมา
Stop. Stop. Don't, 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 stop. Stop. Don't, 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 stop. Don't, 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 stop. Stop. Don't, don't, don't.
ออกบ้านมาตั้งแต่หกโมงเช้า เอ๊ะ ไม่ใช่ ออกบ้านมาตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็น และนี่ก็คือ ตั๋วกลับบ้านนะครับ ต้องนั่งรถกลับอีกประมาณสองชั่วโมง กว่าจะถึงก็จะประมาณหกเจ็ดแปด สามทุ่มน่าจะถึงบ้านเรียบร้อย อืม นี่แหละครับ การทำงานหนึ่งวัน ในประเทศเกาหลีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเกาหลี ในมุมต่างๆเรื่อยๆนะครับ บ๊ายบาย นี่ครับ terminal terminal นี้ก็เป็น terminal เล็กๆนะครับ เป็น terminal ต่างจังหวัด